สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยนี้ค่ำคืนวันอังคารเนี่ยฟุตบอลก็ยังลงเตะกันเพียบเหมือนเดิมนะครับหลังจากปลดล็อกโควิดมาเนี่ยโดยคู่แรกไปที่เวลาเที่ยงคืนตรงครับไปที่วัตฟอร์ดนะครับทีมอันดับ 17 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรองจ่าฝูงรองแชมป์ประจำปีนี้นะฮะโดยเจอมาเกมล่าสุดเนี่ยซิตี้ถล่มไปไม่ไว้หน้าเลยนะครับ8-0ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับวัตฟอร์ดในชนะ 2 แพ้ 3 ครับล่าสุดแพ้กับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา3-1ส่วนทางซิตี้เนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับล่าสุดแพ้อาร์เซนอลในรอบรอง FA คัพนะครับ2-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวัตฟอร์ดตันอารวาสในข้างหลังจะมีทางคริสติยองกาบาเซเล่ครับตรงกลางจะมีทางอิสมาอิลาซาโดยหน้าเป้าจะเป็นกองหน้ากัปตันทีมอย่างทรอยดีนี่นะฮะส่วนทางซิตี้เนี่ยข้างหลังจะมีทางเฟร์นันดินโญ่ครับตรงกลางแน่นอนครับเควินเดบรอยโดยหน้าเป้าจะเป็นทางกาเบรียลเคซุสครับคือต้องบอกวัตฟอร์ดเปลี่ยนโค้ชจากไนเจลเพียร์สันมาเป็นเฮเดนมาลินส์นะฮะไม่รู้ว่าจะมีอาถรรพ์บอลเปลี่ยนโค้ชหรือเปล่าแล้ววันนี้ถ้าต้องการถ้าได้1คะแนนเนี่ย จะการันตีการอยู่รอดถ้าแอสตันวิลล่าไปแพ้อาร์เซนอลนะเพราะฉะนั้นวันนี้ลุยเต็มที่แน่นอนสำหรับทางวัตฟอร์ดเจ้าบ้านนะฮะแต่ว่าผมมองว่าไม่น่าจะสู้ได้ครับเพราะว่าซิตี้เนี่ยแพ้ตกรอบมาจากเกมก่อนเนี่ยและพวกเขามักจะมีพลังวิเศษหลังจากการพ่ายแพ้ครับซิตี้น่าจะระเบิดพลังวันนี้ ผมมองว่าวันนี้ซิตี้จะล้างอายครับด้วยการบุกมาถล่มเอาชนะวัตฟอร์ดได้ถึงบ้าน4-1ครับคู่ที่ 2 ยังอยู่ในอังกฤษนะฮะไปที่เวลาตี 2:15ไปที่วิลล่าพาร์คกันไปดูแอสตันวิลล่าทีมอันดับ 18 ครับจะเปิดบ้านเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับ 10โดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นอาร์เซนอลชนะ3-2นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับแอสตันวิลล่าเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ล่าสุดเสมอกับทางเอเวอร์ตันมา1-1ส่วนทางอาร์เซนอลเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับล่าสุดอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับชนะซิตี้มา2-1ใน FA ครับนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับแอสตันวิลล่าในข้างหลังจะมีทางไทโรนมิงส์ครับตรงกลางจะมีทางจอห์นแม็กกินส์โดยหน้าเป้าจะเป็นทางไคนันเดวิสนะครับส่วนทางอาร์เซนอลข้างหลังดาวิดลุยส์ครับตรงกลางจะเป็นดานิเซบายอสโดยหน้าเป้าจะเป็นเปียร์โอเมริกโอบาเบยองครับคุณต้องบอกแอสตันวิลล่าดีขึ้นมาในช่วงหลังนะครับ2เกมหลังไม่มีแพ้นะครับเป็นการชนะ 1 เสมอ 1 วันนี้ต้องมาเจอกับอาร์เซนอลที่ใช้แรงไปค่อนข้างจะเยอะในเกมที่แล้วกับซิตี้นะฮะแล้วก็ดูว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่น่าจะเน้นแล้วนะครับในลีกเพราะว่าตามอันดับ 6 อยู่ถึง 6 แต้มแล้วเหลือการแข่งขันแค่ 2 เกมนะฮะน่าจะไปเน้นในบอลถ้วยดีกว่าวันนี้ผมมองว่าแอสตันวิลล่าจะวิ่งสู้ตายถวายหัวแล้วก็น่าจะขอแบ่งแต้มจากอาร์เซนอลมาได้นะครับผมมองว่าคู่นี้จะหมดเสมอกัน1-1ครับ คู่สุดท้ายเราไปที่กาโชเซเรียอิตาลีกันในเวลาตี 2:45เราไปดูซัสซัวโลครับทีมอันดับ 8 วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเอซีมิลานทีมอันดับ 7 โดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน0-0ครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับซัสซัวโลนี่ไม่มีแพ้เลยนะครับเป็นการชนะ 3 เสมอ 2 ล่าสุดเสมอทางกายารีมา1-1ส่วนทางเอซีมิลานเนี่ยเฉียบกว่าครับชนะ 4 เสมอ 1 ครับล่าสุดเอาชนะโบโลญญามา5-1ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับซัสซัวโลเนี่ยข้างหลังจะมีทางจานจาโคโมยามายานีครับ ตรงกลางจะใช้เป็นทางมาเนลโลคาเตลลี่โดยหน้าเป้าจะเป็นทางฟรานเชสโกคาบูโต้ครับส่วนทางมิลานข้างหลังจะมีทางอเลสซิโอโรมันโยลี่ครับตรงกลางจะเป็นทางฮาคานชาฮาโนกลูโดยหน้าเป้าจะเป็นทางสลาตันอิบราฮิโมวิชครับต้องบอกว่าซัสซัวโลผลงานดีไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดนะครับส่วนมิลานเนี่ยอยู่ในช่วงลงตัวมั่นใจสุดขีดและเกมรุกนะโหดจริงๆนะช่วงหลังๆเนี่ยมิลานนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าซัสซัวโลแม้จะเล่นเป็นเจ้าบ้านแต่ภาพรวมแล้วต้องบอกว่าคุณภาพพวกเขาเป็นรองทางมิลานพอสมควรวันนี้ต้องมาเจอกับมิลานที่กำลังมั่นใจแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ผมมองว่าผมกัดฟันมองไปที่ทีมเยือนนะฮะผมมองว่ามิลานดีพอจะบุกมาชนะซัสซัวโลได้ถึงบ้าน3-1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับเวลาเที่ยงคืนตรงในวัตฟอร์ดจะเล่นในบ้านแพ้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้1-4ครับคู่ที่2ครับแอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลจะผลจบที่เสมอกัน1-1แบ่งแต้มกันไปนะส่วนคู่สุดท้ายที่กาโชเซียอิตาลีเนี่ยซัสโซโลครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางเอซีมิลาน1-3ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกกันเลยกับ add ไลน์มาที่ @rich-rich ครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะฮะวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ